เฮ้ย อะไรเนี่ย ใครอะ ถามว่าใคร ใครวะ ก็ไม่เห็นมีใครนี่ โอ๊ยตกใจทำไมเนี่ย
ก็นายเอาแต่กรี๊ดอยู่นั่นล่ะ
ก็ฉันนึกว่าเธอเป็นผีดิ
นายสิเป็นผี ตื่นก็ดีแล้วฉันซื้อผลไม้มาฝาก
แล้วเธอเป็นใครเนี่ย
เออลืมแนะนำตัวเลยฉันชื่อซีนะเป็นเพื่อนบ้านเพิ่งย้ายมาใหม่ วิเที่ยงคืนละนั้นฉันกลับก่อนนะค่อยเจอกันไป
ใครวะ มีอะไร
ขอยืมไมโครเวฟหน่อยดิข้าวแข็งยังกินไม่ได้เลย
จริงเลยเวลาอย่างนี้วะเนี่ย
เอาเอา ยังไม่ได้บอกว่าให้ยืมเลย
มันคนยังไงวะเนี่ย
ปกติชอบดูหนังผีเหรอ ไม่กลัวผีเหรอ
โห อย่างฉันนี่น่ากลัวผี เนี่ย โหเล่นอะไรของเธอเนี่ย ตกใจหมดเลยโอ้ยคนได้คนมา
โหนายบอกไม่กลัวผีไง ดีนะไม่เป็นลมไม่งั้นลำบากแย่เลย
โหใครเขาเป็นลมฮะมีแต่พวกอ่อนแอนั่นแหละที่เป็น
ไม่อยากคุยกับคนอ่อนแอแล้ว เที่ยงคืนแล้วกลับก่อนนะ
เออ
ขอ
เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนอะกลับมาคุยรู้เรื่องก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน หายไปไหนเนี่ย ไวแท้
โอ้ยอะไรเนี่ยมามาแล้วครับมาแล้วครับ เห็นกูเป็นเพื่อนบ้านอยู่ไหมเนี่ย ใจเย็นๆใจเย็นค่อยๆค่อยๆระวังระวัง ค่อยๆค่อยๆ เป็นผู้หญิงกลางค่ำกลางคืนเมาขนาดนี้ได้ไงเนี่ย ดีนะที่ฉันเป็นสุภาพบุรุษ ไม่งั้นคิดสภาพไม่ออกเลยเนี่ย ไม่ได้ โอ้ ถึงว่าสภาพนี้ไม่มีใครน่าจะเอาหรอกมั้ง เฮ้ย อยู่นิ่งๆนี่เดี๋ยวก็อ้วกหรอก เฮ้ยเต้น เดี๋ยวเพิ่งอ้วกหูไปหูไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเอาถังขยะให้อย่าเพิ่งเพิ่ง หายไปไหนของเขาวะ เฮ้ย ก็มีว่ะ เนี่ยตื่นยัง แปดโมงเช้าแล้วเนี่ยตื่นแล้วมั้ง
คุณคะ ห้องนี้ไม่มีใครอยู่นะคะ
อ๋อ ไม่น่าใช่แบบนั้นนะครับสองสามวันก่อนเห็นว่ามีคนย้ายเข้ามาแล้วนะครับ
หืม เป็นไปไม่ได้ค่ะ ห้องนี้ปิดตายมาตั้งนานแล้วนะคะ
ฮะ ปิดตาย
ค่ะ
งั้นแสดงว่า ผีหลอก
ผีผีที่ไหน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 ผี
นะโมตัสสะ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  นะโมตัสสะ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  เสียงของประตู เฮ้ยเวลาเดิมเป๊ะเลย โดนของดีเขาไล่หรือไง เอาวะแค่ผีที่ผู้หญิงใครเขาจะไปกลัวกันนะเฮ้ย
ทำอะไรของนายเนี่ย
เฮ้ยอย่าเข้ามา มีพระแล้วเว้ย อันนี้เข้ามาได้ไงเนี่ย
ก็ประตูไม่ได้ล็อก
ประตูไม่ได้ล็อก อยากได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวฉันทำบุญไปให้เอาทุกอย่างเลยอยากได้อะไรบอกมา
ทุกอย่างจริงเหรอ
เออ แต่อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยนะ
เป็นเอามากนะนายอ่ะฉันไม่ได้เป็นผี
ไม่เชื่อ ตอนเช้าอ่ะที่ไปเคาะห้องเธอที่ข้างล่างอ่ะ ยังไม่มีใครตอบรับเลยแถมยังมีคนบอกว่าห้องนั้นนะถูกปิดตายไว้ด้วย เธอนี่แหละผีแน่นอน
โง่ปะเนี่ยฉันไม่บอกตอนไหนฮะว่าฉันอยู่ด้านล่างฉันอยู่ห้องข้างบนอุ้ยควายเอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ห้องข้างล่าง บน เออ ไม่เชื่อ แล้วที่หายไปทุกเที่ยงคืนอะคืออะไร
โง่อีกละเที่ยงคืนมันก็ดึกละดึกเราก็ต้องกลับบ้านดิ
ก็จริง แต่แต่แต่ ทำไมต้องทำตัวลึกลับ
นายคิดไปเองฉันทำตัวลึกลับตรงไหนก่อนโอ้ไร้สาระโอ้ไม่คุยละกลับละเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
ก็จริงของเขา ไม่คิดไปเองหรอ โง่ชิบหายกู ขอโทษครับ